เรื่องที่คุณต้องรู้ก่อนตัดสินใจไปสักปากนะคะ คลิปนี้เนี่ยใครที่มีปัญหาเรื่องสีปากซีดนะ หรือว่าริมฝีปากดำคล้ำไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชาย ก่อนที่คุณจะไปสักปากเนี่ยคุณต้องเข้าใจ process แล้วก็กระบวนการมันก่อนนะ เพื่อที่เราจะได้เตรียมตัวรับมือได้อย่างถูกต้องมากขึ้นนะคะ ถ้าหากว่าคุณฟังคลิปนี้จนจบเนี่ยคุณน้ำมั่นใจเลยค่ะว่าริมฝีปากที่คุณมีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีซีดหรือว่าความดำคล้ำเนี่ยจะหายไปอย่างแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ ครูน้ำ Bellezza Brows Expert ครูน้ำสักคิ้วสระบุรีนะคะ ใครที่ติดตามครูน้ำผ่านช่องทาง YouTube นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดความรู้หรือว่าสาระดีๆนะคะ อย่าลืมกด Subscribe หรือว่ากดติดตามเนาะแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนที่ใต้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือคนที่ติดตามครูน้ำผ่านทางช่องทาง Facebook Page นะคะ ก็สามารถกดไลค์หน้าเพจแล้วก็กด See First ได้เลยจ้า เวลาที่ครูน้ำมีคลิปข้อมูลดีๆแบบนี้นะคะ ทุกคนจะได้ไม่พลาดนั่นเองเนาะเข้ามาสู่ประเด็นหัวข้อเรื่องสิ่งที่เราควรจะต้องรู้ก่อนตัดสินใจไปสักปาก ไม่ว่าจะคนที่แก้ปัญหาเรื่องความดำคล้ำของริมฝีปากนะคะ รวมไปถึงความซีดของริมฝีปากเนี่ยถ้าเราไม่ทาลิปใช่ไหมผู้หญิงบางคนเนี่ยมันจะเหมือนเราป่วยอะหน้ามันจะดูจืดไปเลยนะคะ หรือผู้ชายบางคนหรือผู้หญิงบางท่านนะคะ ที่มีริมฝีปากดำคล้ำมาตั้งแต่เกิดและ หรือบางคนเพิ่งมาคล้ำเอาตอนโตเพราะว่าแพ้ลิปนะคะ หรือบางคนเนี่ยแพ้ยาหนักมากทำให้สีปากนั้นมันคล้ำดำมากๆนะคะ แล้วก็มีคนรอบข้างเนี่ยทักว่าไปดูดบุหรี่มาไหม มันทำให้เราสูญเสียความมั่นใจในการใช้ชีวิต หรือหลายคนที่ลองมาทุกเทคนิคทุกวิธีแล้วนะคะ ไม่ว่าจะไปทาลิปหรือตัวบำรุงหรือครีมรักษาอะไรก็ไม่รู้ว่าที่เขาบอกว่าแก้ความคล้ำหรือความดำเนี่ยมันก็ไม่ได้หมดไปสักทีใช่ไหมบางคนแก้ด้วยการทาลิปใช่ไหมแต่ผู้ชายจะทาลิปไม่ได้นะมันจะดูโป๊ะใช่ไหมผู้หญิงบางคนที่ทาลิปแล้วพอกินอาหารบางอย่างดูดน้ำติดหลอดบ้างอะไรบ้างนะคะ หรือบางคนเนี่ยช่วงนี้ใส่แมสอะเนาะมันก็ไปติดที่แมสทำให้สีปากมันอาจจะเลอะไปกว่าเดิมไปได้เลอะเปื้อนปากไปหมดเลยนะคะ หรือต้องมาคอยเติมลิปตลอดทั้งวันเนี่ยทำให้เราใช้ชีวิตยากขึ้นเนี่ยนะคะ ก็ได้ตระหนักแล้วว่าเอ้ยการสักปากเนี่ยช่วยได้แน่นอน หรือบางคนที่ฟังคุณน้ามาหลายๆคลิปนะคะ ก็จะเข้าใจแล้วว่าเออเราเนี่ยควรจะต้องสักปาก ทีนี้ถ้าเราอยากจะสักปากแล้วเราจะต้องเจอกับสถานการณ์อะไรบ้างนะคะ คลิปนี้คุณน้ำทำขึ้นมา เพื่อทุกคนที่กำลังจะตัดสินใจไปสักปากเนี่ยจะได้รู้นะว่าเราจะต้องเจอกระบวนการหรือ process ในการสักปาก หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้ววิธีการดูแลรักษาเนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรนะคะ ถ้าคุณปฏิบัติตัวตามเนี่ยรับรองว่าสีปากสวยแน่นอนค่ะอ่ะ คุณน้ำเข้าเรื่องสักทีนะคะ โอเคไปเริ่มกันเลย วันแรกนะคะ สีปากเนี่ยมันจะเข้มมาก อันนี้คือให้ทำใจนะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติ เพราะสีมันยังสดอยู่ใช่ไหมคะ อย่างบางคนที่สีซีดเนี่ยอาจจะต้องลงสีที่มันแจ่มๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาที่มันลอกมาเนี่ยมันจะเหลืออยู่แค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะคะมันไม่ได้เข้มเหมือนตอนที่เราสักใหม่ๆดังนั้นไม่ต้องกังวลเลยความเข้มของมันเนี่ยช่างมันค่ะช่วงแรกนะเดี๋ยวพอวันที่สองเนี่ยมันจะเข้มหนักกว่าเดิมอีกเอ้านึกว่าจะดีขึ้นใช่ไหมคะมันจะเข้มหนักกว่าวันแรกอีกเพราะอะไรสีมันเริ่มแห้งแล้วค่ะพอมันเริ่มแห้งเนี่ยปกติเราสักสีที่มันดูสว่างใช่ไหมคะสีมันยังสดยังดูเข้มมากแล้วก็ช่วงวันแรกเนี่ยจะรู้สึกปากใหญ่เป็นพิเศษนะรู้สึกว่ามันบวมแต่จริงๆมันไม่ได้บวมนะคะมันเป็นผลมาจากการที่เราใช้ยาชาทาลงไปนั่นเองเนาะเพราะว่าถ้าเราไม่ทายาชามันก็จะเจ็บมากใช่ไหมแต่ถ้าเราไม่อยากเจ็บก็ต้องใช้ยาชาในการช่วยดังนั้นเนี่ยมันก็เลยรู้สึกว่าปากเราไร้การควบคุมนะคะเหมือนเวลาที่เราไปทำฟันน่ะคุณหมอฉีดยาชาลงไปที่เหงือกเรายังรู้สึกว่าปากเราโย้ไปฝั่งนึงเลยทั้งๆที่ปากเราไม่ได้เป็นอะไรเลยนะคะมันก็เป็นฤทธิ์ของยาชาเองเนาะที่ทำให้เรานั้นรู้สึกว่าปากเราบวมนะคะแต่จริงๆไซส์ปากปกติเนาะสีปากเข้มในวันแรกรู้สึกปากใหญ่แต่ไม่ใหญ่ในวันแรกนะคะวันที่สองเริ่มปกติและเริ่มเข้าที่และเริ่มรู้สึกว่าเออโอเคเป็นสีปากของเราแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือสีมันดันเข้มขึ้นกว่าเดิมนะคะช่วงนี้ก็บางคนที่ใส่แมสก็ใส่ไปก่อนหรือบางคนที่อยู่บ้านเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องใส่แมสแค่เข้าใจว่ามันเป็นช่วงแห้งของสีสีก็อาจจะเข้มขึ้นเป็นธรรมดาและช่วงนี้เนี่ยเราจะรู้สึกตึงปากมากเป็นพิเศษนะคะดังนั้นเนี่ยห้ามหัวเราะกว้างๆเพราะอาจจะทำให้แผลมันปริได้นะคะหรือว่าผิวที่มันแห้งเนี่ยแตกได้เนาะก็จะรู้สึกเจ็บไปอีกนะคะดังนั้นนะหัวเราะแบบผู้ดีนิดนึงในช่วงแรกนะจ๊ะอะฮิอะฮิไปก่อนนะแล้วก็หมั่นทาตัวบำรุงนะคะครูน้ำจะให้ใช้น้ำมันมะพร้าวเนี่ยสี่สิบแปดชั่วโมงแรกน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นทาลงไปเลยเพราะว่าตัวน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ยมันมีโมเลกุลเป็นน้ำใช่ไหมคะมันก็จะซึมเข้าไปในเนื้อปากของเราได้อย่างแบบดีมากนะและมันจะทำให้ริมฝีปากของเราเนี่ยชุ่มชื้นด้วยแล้วก็เวลาที่เขาตกสะเก็ดหรือว่าลอกเนี่ยค่ะมันจะไม่ค่อยทรมานมากเพราะว่าช่วงที่มันลอกมันจะรู้สึกยิบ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 ที่ปากนิดนึงเพราะเนื้อปากเราบางเนาะน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะเขาจะช่วยสมานแผลได้ดีมากๆถ้าหากว่าเราทาในช่วงแรกๆเนี่ยมันจะซึมเร็วนิดนึงนะทำให้เราจะต้องเติมบ่อยมากๆนะคะก็อดทนนิดนึงช่วงแรกนะคะประมาณหนึ่งวันถึงสองวันเนาะหลังจากสามวันไปแล้วเนี่ยค่อยทาเป็นตัวบำรุงที่มันมีความ หนักขึ้นมาอีกนิดนึงอาจจะใช้เป็นตัววัสลีนก็ได้หรือว่าตัวบำรุงที่ครูน้ำให้ไปก็ได้นะคะมันจะได้ไม่ต้องเติมบ่อยๆแล้วก็ช่วงที่สามนะคะเราไปถึงช่วงที่สามแล้วนะช่วงที่สามเขาจะเริ่มตกสะเก็ดและช่วงที่สามก็คือวันที่สามนั่นเองหรือบางคนเนี่ยอาจจะเริ่มลอกแต่วันที่สองเลยนะคะวันที่สอง สามเนี่ยเราจะเริ่มสังเกตได้แล้วว่าไอ้ความแห้งของสีที่เราสักไปบนริมฝีปากเนี่ยมันจะเริ่มปริออกเริ่มแยกออกจากกันแล้วนะคะแล้วก็เริ่มตกสะเก็ดเนาะบางส่วนที่อยู่ด้านในเนี่ยที่มันติดกับน้ำลายของเราเนี่ยจะมีความชื้นมันจะออกไปก่อนนะคะก็เป็นเรื่องปกติไม่ต้องกังวลอะไรนะคะเพราะเป็นการฮีลลิ่งตามธรรมชาติของการรักษาตัวของผิวเรานั่นเองเนาะด้านในที่มันมีความชื้นมากกว่ามันก็จะออกไปก่อนนะคะส่วนด้านนอกที่ มันยังแห้งอยู่เนี่ยก็ยังติดอยู่เนาะก็ช่วงนี้จะรู้สึกว่าสีปากเรามันกระดำกระด่างนิดนึงอาจจะใส่แมสปิดไว้ก่อนก็ได้นะคะแต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้ไปไหนเราอยู่ที่บ้านแล้วก็ปล่อยมันไปตามปกติเลยแล้วก็ทาตัวบำรุงบ่อยๆนะคะวันที่สี่นะคะบางคนก็จะเริ่มลอกหมดแล้วหรือว่าบางคนก็ยังมีสะเก็ดติดอยู่นะคะก็ช่วงนี้ก็ยังไม่ทิ้งการบำรุงนะให้บำรุงต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะหรือบางคนเนี่ยช่วงวันที่สี่ ห้า หกหรือว่า week แรก week ที่สอง week ที่สามเนี่ยจะเริ่มรู้สึกว่าสีปากมันดำคล้ำขึ้นกว่าเดิมอีกนะคะเพราะว่ามันเป็นกระบวนการผลัดเซลล์ของริมฝีปากเราค่ะเป็นเรื่องปกติเลยให้ใจเย็นนิดนึงเนาะก็หมั่นบำรุงนวดกระตุ้นปากบ่อยๆเพราะช่วงนี้มันลอกออกหมดแล้วเราสามารถที่จะใช้นิ้วมือของเรานะคะกดที่ปากของเราได้เลยแล้วก็นวดตัวน้ำมันมะพร้าวก็ได้หรือตัวปาล์มบำรุงก็ได้นะคะอย่างบางคนก็จะมีการลอกครั้งที่สองลอกแบบขุยขาวๆนิดๆเพราะว่ามันยังลอกไม่หมดดีนั่นเองนะคะก็ช่วงนี้ดื่มน้ำเยอะทาตัวบำรุงบ่อยๆจะช่วยลดอาการลอกได้ค่อนข้างดีหรือว่าทำให้การลอกนั้นหมดไปได้เร็วมากขึ้นนะคะในช่วง process ที่สี่เนี่ยมันจะคล้ำหน่อยก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติเลยอย่างบางคนที่ไม่มั่นใจเนี่ยอาจจะทาลิปสติกช่วยได้นะคะแต่ช่วงนี้คือเราใส่แมสอยู่แล้วมันก็อาจจะไม่มีปัญหาอะไรแค่บำรุงอย่างเดียวนะคะรอกระบวนการผลัดเซลล์ให้ครบหนึ่งเดือนนะคะหรือว่าประมาณ week ที่สี่เนาะ week ที่สาม week ที่สี่เนี่ยเราจะเริ่มสังเกตได้เลยนะว่าสีปากมันสว่างขึ้นดูดีขึ้นนะคะแล้วก็ไม่คล้ำเหมือนช่วงแรกอย่างบางคนที่ซีดเนี่ยเริ่มเห็นสีและเลือดที่เราสักลงไปแล้วว่ามันมีสีสันสดใสมากขึ้นอย่างบางคนที่ปากดำคล้ำก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยสีปากเนี่ยมันไม่ได้คล้ำไปกว่าเดิมแล้วนะมันเริ่มดูสดใสแล้วก็ดูมีสีสันขึ้นมาแล้วนะคะอันนี้ก็ครบ process กระบวนการของการผลัดเซลล์ของเขาและหายคล้ำแล้วก็เริ่มมีสีสันสดใสเนาะทีนี้อีก process หนึ่งนะคะคือการกลับไปย้ำหรือว่าเติม layer สีให้มันชัดขึ้นในครั้งที่สองนะคะให้ทิ้งห่างกันประมาณสักหกสิบวันนะหรือประมาณสองเดือนเนาะหลังจากที่เราสักไปนะคะเพื่อที่ว่าในเดือนแรกเนี่ยให้สีมันดันตัวขึ้นมาก่อนแล้วก็พักเนื้อปากอีกสักสามสิบวันผิวปากเราเนี่ยมันจะได้แข็งแรงก่อนที่จะไปลง layer ในครั้งที่สองนะคะพอเราไปลง layer สีปากในครั้งที่สองเนี่ยสีปากเรามันจะเด่นมากขึ้นนะคะแล้วก็เราจะกลับไปเริ่มต้นกระบวนการที่หนึ่งใหม่หมดเลยนะคือกลับไปสีปากเข้มในวันแรกนะคะแล้วก็วันที่สองเนี่ยเริ่มแห้งแล้วก็เริ่มตึงสีเข้มหนักกว่าเดิมอีกนะคะ process เดิมเลยแล้วก็วันที่สามเนี่ยเริ่มลอกแล้ว process ที่สี่นะคะใน week ที่หนึ่ง สองเนี่ยสีปากจะเริ่มคล้ำขึ้นนะคะแล้วก็ process ที่ห้าก็คือสีเริ่มดันตัวขึ้นมาแล้วและในครั้งที่สองหลังจากที่เราย้ำสีไปแล้วเนี่ยสีมันจะชัดขึ้นกว่าเดิมอีกนะคะอันนี้ก็ครบ process ทั้งหมดแล้วใครที่กำลังจะตัดสินใจไปสักปากนะคุณน้ำแนะนำว่าให้ดูคลิปนี้ก่อนเพื่อที่ว่าหนึ่งเราจะได้เข้าใจว่าเราจะต้องเจอกับอะไรบ้างแล้วก็เตรียมตัวรักษาได้อย่างถูกต้องมากขึ้นนะคะส่วนคนที่มีปัญหาอื่นๆนอกเหนือจากที่คุณน้ำพูดมาเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาของเรื่องเริมใช่ไหมการสักปากกับเริมเป็นของปกติเลยนะคะถ้าคนที่มีเชื้อเริมในร่างกายอยู่แล้วเนี่ยเราก็ต้อง ไปดูแลให้ถูกต้องแค่นั้นเองค่ะ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ ใครที่อยากรู้วิธีการดูแลหลังจากที่เราสักปากแล้วเป็นเริมเนี่ยไปดูคลิปนี้เลยครูน้ำอธิบายรายละเอียดแล้วก็วิธีแก้ไขเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วเนาะส่วนคนที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องเริมนะคะ ก็แค่ดูแลตามที่คุณน้ำได้บอกไปนะคะ แล้วก็รอให้สีเขาดันตัวขึ้นมา เพียงแค่นี้นะคะ สีปากที่เราเคยมีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นสีซีดนะ หรือว่าความดำคล้ำเนี่ยมันจะดูดีขึ้นนะคะ ช่วยสร้างความมั่นใจให้กับเรา ไม่ว่าวันที่เราไม่แต่งหน้าเนี่ยมันก็ไม่ซีดแล้ว หรือวันที่เราแบบเออออกไปใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย คือความดำคล้ำมันก็ไม่มีแล้ว ไม่ต้องมีใครมาทักเราว่าไปดูดบุหรี่มาให้เราเสียเซลล์นะคะ เพียงแค่นี้เองคือสิ่งพวกนี้มันช่วยส่งเสริมให้บุคลิกภาพเราเนี่ยมันดูดีมากขึ้นเนาะ คล้ายๆกับเรื่องของการทำศัลยกรรมต่างๆเนี่ยทำศัลยกรรมไม่ว่าจะเป็นตาจมูกตัดปากเราก็ยังต้องพักฟื้นใช่ไหมคะ ดังนั้นการสักเขาก็จะมีกระบวนการในการรักษาผิวเขาเหมือนกัน เป็นเรื่องปกติเลย แค่เราเข้าใจ process ของเขานะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองตามที่คุณน้ำแนะนำไปเนาะ รับรองว่าปัญหาที่เป็นสีปากซีดหรือปากดำคล้ำไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายนะคะ จะหมดไปอย่างแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณน้ำก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับสาวๆหนุ่มๆที่กังวลใจเรื่องของความดำคล้ำของปาก อยากสักปากแต่ไม่รู้ว่าเออจะต้องเจอกับอะไรบ้างให้มาชมคลิปนี้เลย ทุกคนจะได้รับคำตอบแน่นอนนะคะ แล้วก็จะได้รีบไปแก้ไขให้มันตรงกับปัญหาที่เรามีอยู่เนาะเพื่อจะได้สร้างความมั่นใจในการใช้ชีวิตเนี่ยให้มันง่ายขึ้นในแต่ละวันนะคะสำหรับใครที่มีคำถามอื่นๆเพิ่มเติมสามารถสอบถามเอาไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าครูน้ำไปดูแล้วเนี่ยครูน้ำอ่านนะคะ ทุกคอมเมนต์เลย แล้วก็จะรวบรวมมาตอบคำถามให้กับทุกคนอีกทีนึงนะคะ ในคลิปถัดๆไปเนาะอย่าลืมกด subscribe หรือว่ากดติดตามนะคะ ที่ช่อง YouTube ช่องนี้นะคะ หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนได้เลย เวลาที่ครูน้ำลงคลิปดีๆมีสาระแบบนี้จะได้แจ้งเตือนให้ทุกคนได้ทราบข้อมูลนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามครูน้ำเลยนะคะ มันทำให้ครูน้ำมีกำลังใจในการพัฒนาคลิป หรือว่าหาความรู้เสิร์ชหาความรู้อื่นๆเพิ่มเติมเนี่ยมาแบ่งปันกับทุกคนเนาะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะจ้าแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขสดใสตลอดไปค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ